โอ้ย ดูตูดนี่ตูดตูด ดูวุ่นวายแม่แม่ดูเนี่ยสีมันหลุดเนี่ยต้องให้ช่างเขามาแก้งานเนี่ย หลุดหมดเลยโอ้นี่ไง อันเนี้ย วุ่นวายเนาะวุ่นวายเนาะทำไมจะต้องวุ่นวายทำไมจะต้องวุ่นวายฮะทำไมจะต้องวุ่นวายอะไรนักหนาเนี่ย หิวหิวตลอดเนี่ย มาพัวพันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะหิว หิวข้าวนี่นี่นี่ กินอาหารก็เพิ่งจะกินไปนะ กินอาหารเปียกไปเมื่อเมื่อเช้านี่เองนะไม่กี่ชั่วโมงเองนะ ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ ไหนมาดูนี่ค่ะมาดูเนี่ยมานี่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 มาดูนี่นี่หลักฐานนี่ อาหารยังไม่หมดเนี่ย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 หลักฐานเห็นไหมนี่ นี่ไอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่อาหารยังไม่หมดเนี่ยเพิ่งกินไปยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมอืม มันหิวอีกแล้วอ่ะมา อ่ะ มาหิวอะไรหิวอะไร หิวอะไรนี่ไง จะเอาอะไรหมูฮะ ดูดูดูหนูจะเอาอะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไรให้หมูอ่ะ โอ้อาหมูเอา <laughs> จะเอาอะไรจะเอาข้าวจะเอาข้าวใช่ไหม เอาเอาหั่นเม็ดเหรอโอ้โหเอาหั่นเม็ดเอาหั่นเม็ดไหน ไหนมานี่ มานี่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 คุยกันก่อนมามานี่มานี่คุยกันก่อนมานี่ใกล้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 ๆเออโอเคมานี่มานี่ เดี๋ยวเนี่ยดูให้ดูเนี่ยดูพุงให้ดูพุงดูพุงถึงพื้นแล้วเนี่ยดูสภาพสิเนี่ย มันจะไม่ใช่แมวแล้วนะเนี่ย มันจะเป็นประยูนไปแล้วเนี่ย ดูดูเนี่ยดูดูเนี่ยแมวที่ไหนเป็นอย่างเงี้ยดูพุงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีให้เขาดูพุงเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้พี่เขาดูเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูหน้าสิ แมวเหรอเนี่ย ฮะ หนูเพิ่งกินอาหารไปไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงเองลูก ไม่กี่ชั่วโมงเองจะกินเหนียวเหรอ มันจะกินเหนียวเหรออือดู ดู คอก็ไม่มีแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูคอไหนเนี่ยคอคอดูคอกันอือหือคอคอหายคอหาย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอ้วน เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอ้วนเนี่ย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 อ่ะ เอาถูพื้นไปเลยเอาถูพื้นเอาถูพื้นไปเลยค่ะอืมเอาถูพื้นไปเลย <laughs> ถูพื้นไปเลยเนี่ยเนี่ย ใช้เป็นผ้าม็อบไปเลยนะถูพื้นเนี่ยอืมอืมถูพื้นเนี่ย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 ถูพื้นเอาจิเอาจินี่ ไม่ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยถูพื้นมันจะสะอาดหรือมันจะสกปรกมานี่ จริงๆมันจะสะอาดหรือมันจะสกปรกก็ไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู ขนก็เน่าๆเนี่ยขนขนก็เน่าๆเนี่ยขนก็เน่าๆเนี่ยอืมขน ขนก็เน่าๆเนี่ย อืมตายไม่ไหว พอไปกินข้าวมา มา มา อ่ะ นั่งลงอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลง นั่งลงดีๆอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน sit โอเค อืม สุดท้ายก็ต้องใจอ่อนให้กิน